สวัสดีทุกคนพบกับ NiKy MineWer วันนี้เราก็จะมา บอกว่าที่จับมือถือนะคะแบบเสียบช่องซีดี ว่าอย่าใช้ อ่ะเราลองมาดูคลิปนี้กันว่าทำไมอย่าใช้ ที่จับมือถือแบบเสียบซีดีเนาะแบบนี้เนาะอ่ะที่จับมือถือเนี่ยมันก็มีหลายแบบเนาะอันนี้เป็นแบบหนึ่งอันเนี้ยมันก็จะเสียบเข้าไป ในช่องซีดีแล้วมันก็จะยึด ยึดกับวิทยุอะวิทยุที่มีเครื่องเล่นซีดีอะ แล้วก็ติดกันไปเลยแล้วเราเอามือถือมาแปะตรงนี้ได้ ใช่ไหมตัวนี้อาจจะเป็นหัวแบบอื่นก็ได้นะแต่หลักการก็คือใช้ใช้ตัวเนี้ยเสียบเข้าไป แล้วเราก็จะหมุนไขให้มันแน่น จะเอาออกจากช่องแผ่นซีดีก็หมุนออกหมุนเข้าหมุนออกให้มันแน่นแค่นั้นใช่ไหมเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันก็จะยึดติดอยู่กับวิทยุแบบนี้นะฮะเออ ก็ใช้งานได้มันก็ดูสะดวกสบายดีเนาะแต่จริงๆแล้ว NiKy MineWer ได้ใช้มาแล้วแล้วก็เจอปัญหาจะมาบอกว่าอย่าใช้อ่ะทำไมเหรอ จะให้ดูปัญหาของมันก็คือว่าในที่สุดแล้วเนี่ยมันไปติดอยู่กับช่องซีดีแล้วไม่สามารถเอาออกได้เลยแม้ว่าเราจะ หมุนหัวเกลียวเนี้ย หมุนออกยังไงเนี่ยมันก็ไม่ออกเลยปัญหาใหญ่เลยเพราะนี่มันแกะไม่ออกอะ่ะ ทำไมให้ดูสภาพ นี่ เห็นไหม นี่มันไปติดอยู่ในช่องซีดีนี่เราเอามันออกมาได้แล้วนะฮะ ก่อนหน้านี้มันเป็นปัญหาใหญ่นะคือมันติดอยู่อย่างนี้เลยมันไม่ออกอะ่ะ เราหมุนน็อต ตรงนี้เป็นน็อตมันนะฮะแต่ซึ่งหลุดไปแล้ว เอาน็อตแบบตรงเนี้ยมาหมุนออกเนี่ยมันไม่ออกมันติดอยู่เลย สาเหตุเพราะอะไรสาเหตุเพราะว่า พอเราใช้ไปนานๆเนี่ย รถมันก็ต้องมีตากแดดบ้างในที่สุดเนี่ย ยางที่หุ้ม หุ้มตัวนี้นะมันละลายนี่ไง เนี่ยตอนมาใหม่ๆมันก็เป็นแบบนี้นะเนี่ยแต่มันจะมียางเห็นไหม มันจะมียางอยู่เนี่ย วัสดุมันอะมันจะมียางคุมข้างในมันจะเป็นแผ่นเหล็กนะ เนี่ย เห็นไหมเออ มันจะมียางอยู่ ซึ่งในที่สุดใช้ไปหลายใช้ไปเป็นเป็นเวลานานเนี่ย ยางมันละลายไงพอละลายแล้วก็ มันก็ไปติดอยู่เลยคราวนี้เรื่องใหญ่เลยอ่ะเอาออกไม่ได้เลยจะต้องแกะวิทยุหรือเปล่านะคะเอาไปให้ศูนย์โตต้าดูเพราะเป็นรถโตต้าใช่ไหม เขาก็ไม่ได้รับเพราะเขาไม่ได้ทำตรงวิทยุถ้าจะให้เขาส่งต่อเขาคิดสองพัน เราก็เลยแบบ เอาไปให้ช่างข้างนอกทำให้ฮะ ดีว่าเขาเก่งนะเราไม่ได้แกะวิทยุนะเขาใช้คัตเตอร์แงะแงะเอานะฮะ ตอนที่ทำก็เอาออกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไรนะนึกว่าเกลียวน็อตมันหวานหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าทำไมมันเป็นปัญหาที่น็อตน็อตขาดหรืออะไรหรือเปล่าความจริงไม่เลยนะ มันเป็นเพราะยางเป็นแบบนี้นะเขาแงะออกมาได้นะฮะโดยที่ไม่ได้ต้องแบบ อ่าถอดเครื่องซีดีออกมาเนาะ นะฮะแต่มันเป็นก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะเอาออกไม่ได้เนี่ยมันคาอยู่อย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมาบอกว่าอย่าใช้เลยแบบนี้ มันมีโอกาสที่จะละลายแบบนี้เนาะ ใช้แบบติดกระจกทั่วไปดีกว่าเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้ามีประโยชน์นะฮะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ให้นะฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย